วาระเรื่องบ่อนคาสิโนมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะต้องเร่งอย่างบ้าเลือดดูเสมือนหนึ่งว่าเวลาคุณกำลังอยู่น้อยลงหรือยังผมสงสัยว่าเหตุอะไรจึงจะต้องเอาเรื่องบ่อนคาสิโนให้ได้ไอ้ความอยากได้ผิดสังเกตผิดปกติเหมือนกับพวกเสี้ยนยายังไงอย่างนั้นเมื่อก่อนมันลักหลับไอ้นี่ลักตอนตื่นเลยพอเรานัดประกาศเดินวันที่เก้ามันจะขอเลื่อนมาวันที่สี่วันที่สี่ไม่ได้ใจถึงของมันเอาวันที่สามเลยคุณกำลังมีปัญหาอะไรขณะที่พวกเราอยู่กันณที่แห่งนี้ตลอดระยะเวลาทั้งวันเราได้เห็นซึ่งความพยายามที่ต้องการเร่งให้พระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรที่บ่อนคาสิโนอยู่ในนั้นในวันนี้บรรดาหมู่มิตรนักการเมืองรุ่นเก่าเนี่ยก็แจ้งผมหลังจากที่แยกตัวจากพี่น้องนัดกับพี่ต้อยสนธยานไปออกรายการก็ได้รับการแจ้งว่าวิปรัฐบาลซึ่งเคยแถลงว่าจะเอาร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรหรือคาสิโนนี้เข้าที่ประชุมในวันที่เก้าเมษายนปรากฏว่าในช่วงบ่ายวันนี้วิปรัฐบาลแจ้งไปยังพรรคฝ่ายค้านขอขยายวันประชุมสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเดิมประชุมวันพุธกับวันพฤหัสขอเพิ่มวันศุกร์อีกหนึ่งวันเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรหรือบ่อนคาสิโนให้ได้ปรากฏว่าพรรคฝ่ายค้านได้แสดงท่าทีที่ไม่ยินยอมแต่เชื้อชั่วไม่มีวันตายล่าสุดเนี่ยนะครับได้อ่านจากเว็บไซต์ของไทยโพสต์ว่าประธานสภาผู้แทนราษฎรได้บรรจุร่างพระราชบัญญัติคาสิโนในนาม Entertainment Complex บันเทิงครบวงจรนี้ในวันพฤหัสที่สามเมษายน ประกาศเนี่ยนะครับทำไม่กลัวกลัวไม่ทำว่าวันที่เก้า แต่เขาก็รู้เหมือนกันว่า มันใกล้วันที่แพทยสภาเนี่ย เขาจะนัดแถลง วันที่สิบ สภา จะปิดสมัยประชุมในวันที่สิบเอ็ด ปากก็เหยงเหยงว่าวันที่เก้าวันที่เก้าวันที่เก้า มาวันนี้พี่น้องอย่างที่ผมอธิบายเมื่อกลางวัน พยายามเนี่ยนะครับ ปิดข่าวสารสารพัด แล้วไปเร่งในสภา ต้องการวันที่สี่ขยายวันประชุมในวันศุกร์ไปหนึ่งวัน พอฝ่ายค้านไม่เล่นด้วย ขยับมาเลยเป็นวันที่สาม เอาอย่างนี้ครับ พนะท่าน นายกรัฐมนตรี เอาสามวาระรวดไปเลย คือสภาผู้แทนราษฎรนั้น เวลามีการพิจารณา ร่างกฎหมายหรือร่างพระราชบัญญัติ ว่าผ่านวาระหนึ่ง จะต้องตั้งคณะกรรมาธิการ แต่ว่าถ้าต้องการความเร่งรีบ ให้ตั้งคณะกรรมาธิการเต็มสภา เพื่อจะผ่านในวาระที่สอง และลงมติในวาระที่สาม เมื่อบ่อนคาสิโนมันเป็นวาระเร่งด่วนของของชาติ ถ้าไม่ผ่านไม่รู้ใครจะตายกันบ้าง จะเอากันให้ได้ก็สามวาระรวดไปเลย ผมเรียนกับพี่น้องว่า เขาไม่สนใจแผ่นดินไหว ไม่สนใจว่าเนี่ยนะครับคนที่ติดอยู่นั้นยังมีชีวิตจะอยู่เท่าไหร่ไม่เกี่ยวกูขอบ่อนผ่านก่อนก็แล้วกัน เราอยู่ในสภาพบ้านเมืองที่เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นผมบอกกับพี่น้องว่า อาการเฉกเช่นนี้นั้น คือถ้ามันอยู่ในสภาวะปกติ อ้างจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจต้องการนักท่องเที่ยว ไม่มีใครเขาเร่งออกอาการในขณะนี้ แต่ว่าวิธีการเนี่ย มันร้อนรนผิดสังเกต ใครก็ย่อมที่จะรู้กันว่า เหตุที่น่าสงสัยก็คือคำว่าผลประโยชน์อื่นใด ที่เกิดขึ้นกับใคร หรือใครได้รับผลประโยชน์อื่นใด จากกรณีการตั้งบ่อนคาสิโนนี้ แล้วพาประเทศและประชาชนไปติดกับ นี่เป็นเรื่องใหญ่มาก กระบวนการยุติธรรมกรณีทักษิณชินวัตรนั้น ได้เนี่ยนะครับเป็นบาดแผลที่ใหญ่ที่สุดของกระบวนการยุติธรรมว่า คนต้องคดีทุจริตไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว การป่วย ใช้ดุลพินิจเพียงแค่สี่นาทีโดยพยาบาลหารือกับแพทย์ โรงพยาบาลกล้องพร้อมเสียโดยฉับพลัน แต่ละเรื่องก็เต็มไปด้วยความมืดมน เวชระเบียนกลายเป็นของต้องห้าม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแพทยสภา ซึ่งเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะสร้างความแข็งแรงให้กับประเทศหรือว่าจะสร้างความชิบหายต่อให้กับประเทศก็ดูองค์กรนี้ในวันที่สิบเมษายนเช่นเดียวกัน การปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน อย่างที่พี่น้องได้แลเห็น คือผมไม่ได้ไปขยี้สตงแต่คุณมีหน้าที่องค์กรตรวจสอบคนอื่น ถึงการใช้จ่ายงบประมาณ โต๊ะตัวเป็นแสนเก้าอี้ตัวเกือบแสนไอ้นั่นก็ว่ากัน ทั้งที่จริงคุณควรจะเป็นแบบอย่าง ว่าถ้าต้องการของมีคุณภาพถ้าทางสั่งทำในประเทศไทย ราคามันจะหายไปสามเท่าสี่เท่า ไม่ต้องมาเป็นแบรนด์อิตาลี คุณจะไปโชว์กับใคร คุณต้องเป็นตัวอย่างของกระบวนการตรวจสอบเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณ แต่คุณเป็นพวกที่โชคดีที่สุด ว่าไอ้ตึกนี้มันพังก่อนเสร็จ ไอ้นี่ถ้ามันเสร็จเนี่ยนะครับก่อนพังนี่คุณตายกันทั้งองค์กรมันจะบอกให้ เพราะนี่นะครับไม่ยอมใช้บทเรียน ก็ขนาดนี้นะครับ สำนักงานสตงร้อยเอ็ด พะเยา ผู้รับเหมาหนีงาน วันนี้ผมเรียนกับพี่น้องว่าการปล่อยปละละเลยของหน่วยงานราชการ และฝ่ายการเมืองทั้งหลาย วันนี้นะครับไอ้เหล็กไอ้บริษัทจีนเนี่ยที่ครับที่ประธานาธิบดีสีเขาไล่ปราบและจับประหารกันมานั้น ที่มันมาขายในประเทศไทยนั้น มันไปอยู่สักกี่ตึก มันไปอยู่กี่ทางด่วนเอา และคนจะกล้าใช้ตึกหรือคนจะกล้าใช้ทางด่วนกับมันหรือเปล่า ปัญหาก็คือว่า คุณปล่อยให้เข้ามายังประเทศไทยนี้ได้อย่างไร และคุณปราบเนี่ยครับปราบเหมือนรอยมันขายหมดอ่ะ ปราบไประมงไปปราบไประบงไป ในท่ามกลางไอ้แผ่นดินไหวความโชคร้ายอันเนี้ย อาเพศอันเนี้ย แต่ว่าหลังจากการอาเพศต่อเนื่องจากไอ้บ่อนการพนันเนี่ย เราได้เห็นความต่ำทรามของแต่ละกระบวนการ ว่าไม่คุณไม่ได้รักอะไรประชาชนเขาเลย ถ้าคุณรักประชาชนจริงนะเนี่ยนะครับอาคารเหล่านี้เนี่ยครับแม้กระทั่งทางต่างๆ คุณจะกล้าปล่อยใช้เหล็กขนาดนี้ได้ยังไง ไม่หือไม่อือกันทั้งนั้น ไม่มีใครผิดสักคนนะ ยกเว้นว่าประชาชนซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้อง จะต้องทน นะครับรับผลของการกระทำของไอ้พวกนี้ แล้วมีหลากหลายเรื่องราว และความจริงก็ไม่ได้เป็นความลับอะไร แต่ปัญหาก็คือว่าและความปลอดภัยของประชาชนถัดจากนี้เนี่ย คุณจะรับผิดชอบอย่างไร กับการทุจริตฉ้อฉลกันเป็นขบวนการกันแบบนี้ บ้านเมืองมันถูกละเลงจนเละ เราเองก็มีแนวความคิดแบบที่พี่ปองอธิบายหมอเขียวอธิบายหลายคนก็จะช่วยอธิบาย ว่าบ้านเมืองสีเทา บ้านเมืองสีดำ เราต้องสร้างให้ประเทศไทยเป็นประเทศสีขาวประเทศไทยสีขาวไม่ใช่ประเทศไทยสีเทาไม่ใช่ประเทศไทยสีดำ เพราะฉะนั้น วาระเรื่องบ่อนคาสิโน ไอ้นี่ไม่เข็ดหลาบเรื่องการลักหลับเรื่องพรบสุดซอย เพราะมันคิดไง คนมาชุมนุมที่นี่ไม่มีแรงไม่มีเบื้องหลังไม่มีกลุ่มทุน ได้กันเท่านี้ แต่ผมเรียนกับพี่น้องว่า คนเหล่านี้คิดอย่างนี้กันมาโดยตลอด ไม่ยีระ ไม่สนใจ และสุดท้ายทิพหายทุก มันไม่มีเหตุผลอะไรเลย ที่จะต้องเร่งอย่างบ้าเลือดเรื่องบ่อนคาสิโน เพราะนี่นะครับ ดูเสมือนหนึ่งว่าเวลาคุณกำลังอยู่น้อยลงหรือยังไง ผมจะบอกให้ว่าแม้ว่าจะผ่านสามวาระจากสภาผู้แทนราษฎร ก็ไม่ได้หมายความว่า คุณจะได้ทำนะ ไม่ว่าผ่านสามวาระของวุฒิสภา ไม่ใช่บอกว่าคุณจะได้ทำ แต่ผมบอกกับพี่น้องว่า ไอ้วิธีการที่ผู้ปกครองไม่รักชาติบ้านเมืองนั้น นี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดอ่านกันมาก ผมสงสัยว่าเหตุอะไร จึงจะต้องเอาเรื่องบ่อนคาสิโนให้ได้ ผมเนี่ยนะครับ เป็นนักการเมืองมาในอดีต ปัจจุบันไม่ได้เป็นกับเขาแล้ว รู้จักกันทั้งนั้น ก็ได้ฟังความกันว่า ผู้ยิ่งใหญ่ เรียกหัวหน้าพรรคการเมืองทีละพรรค ถามว่าจะให้บ่อนคาสิโนผ่านไหมพรบสถานบันเทิงครบวงจร ถ้าไม่ผ่าน ก็จะปรับออกจากรัฐบาล ที่เรียกเรียงทีละพรรคทีละพรรคทีละพรรค ปัญหาก็คือว่า มันร้อนเงินกันถึงขนาดนี้ หรือว่าร้อนอะไร จึงจะต้องเนี่ยนะครับเร่งรีบอย่างผิดสังเกต จากวันที่เก้าจะขอขยับมาวันที่สี่วันที่สี่ไม่ได้เร่งมาวันที่สามเลย คุณกำลังมีปัญหาอะไรอยู่ ไอ้ความอยากได้ผิดสังเกตปกผิดปกติ เหมือนกับพวกเสี้ยนยายังไงอย่างนั้น เพราะฉะนั้น การที่ประชาชนเนี่ยนะครับ เราถูกลดทอน ด้วยความยากจน เราถูกลดทอนทางความรู้สึกจากความยากจน ให้กำลังใจอยู่ที่บ้านกับโซเชียลมีเดีย พวกนี้จึงไม่ได้ความสนใจอะไร แต่ผมบอกกับพี่น้องว่าที่ตั้งแต่นะครับคปทสปปสกองทัพธรรม อยู่กันเนี่ยนะครับแต่ละยกกันเวลานานๆด้วยความยากลำบากนั้น เป็นการจุดประกาย รอวันเวลากันทั้งนั้น การเริ่มต้นต่อสู้ทีละครั้ง ชุดผู้ก่อการ เป็นชุดที่นะครับที่เหนื่อยยากที่สุด ถูกดูถูกถากถางเหยียดหยามตลอดเส้นทาง จุดไม่ติด และก็แฝะต่างๆนานา แล้วก็คอยจ้องดู นะครับแต่ละปรากฏการณ์ มันวันนี้ผมจะบอกให้ ผมเนี่ยพอเสร็จภารกิจจุดนี้นัดไปออกรายการโทรทัศน์ ไอ้บรรดาเนี่ยนะครับ ไอ้นายแบกกระจอกแต่กระจอกบอกว่า คนไม่มีจตุพรหนีขึ้นรถกลับไป เห็นไหม ซึ่งมันเป็นคนไม่มีเกียรติ แต่ผมบอกว่า คนเหล่านี้เนี่ยครับเวลาบ้านเมืองมีปัญหาไม่เคยออกมาสู้จริง เก่งหลังเหตุการณ์กันทั้งนั้น แต่ว่า เพื่ออะไรครับ เพื่อสถานการณ์แบบนี้นั้น ผมเชื่อว่าบ้านเมืองนั้น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผมเชื่อว่า พระปณิธานของรัชกาลที่ห้า มีความศักดิ์สิทธิ์ เรามาปราศัยเนี่ยนะครับ โดยสุจริตที่กรมหลวงชุมพร ซึ่งสถานที่คนชั่วมายืนปราศัยแบบเวทีแบบนี้ไม่ได้เพราะนี่ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นต้องเป็นเรื่องที่ดี เพราะฉะนั้นผมบอกกับพี่น้องว่า วันพรุ่งนี้ เราก็ตามข่าวสารกัน เครือข่ายต่อต้านการพนัน บรรดาองค์กรต่างๆนักวิชาการทั้งหลาย พรุ่งนี้สิบโมงเช้าเขาไปยื่นหนังสือกันที่สภา พวกเราเนี่ยนะครับ วันที่สาม ไม่รู้เหลือสักห้าคนหรือไม่ เราก็จะไปสภา พี่น้องที่ฟังกันอยู่นั้นเนี่ยนะครับที่ดูการถ่ายทอดทั้งหลาย เมื่อก่อนมันลักหลับ มีบทเรียนลักหลับ ไอ้นี่ลักตอนตื่นเลย ความมั่นใจนะครับเวลาพูดเนี่ยนะครับแสดงความมั่นใจเกิน ถ้ากลัวไม่ทำทำไม่กลัวโอ้โหใหญ่มาก วันที่เก้า พอเรานัดประกาศเดินวันที่เก้า มันจะขอเลื่อนมาวันที่สี่ วันที่สี่ไม่ได้ใจถึงของมันเอาวันที่สามเลย ความมั่นใจของมึงหายไปไหนหมด นี่จุดไม่ติด ใครก็ไม่เอา เรามันบอกว่าพวกทวงความเจริญ ก็กูทวงมึงอ่ะมึงคือตัวหายนะของบ้านเมืองจะบอกให้ และบรรดากองเชียร์นี่มันโง่นะ คือโง่ชนิดที่ ไม่รู้อยู่อวัยวะส่วนไหนของเท้าอ่ะ เพราะทั้งนี้นะครับตัวเองก็ไม่ใช่อะไรมากมาย บอกไปฟื้นเศรษฐกิจ และตลอดระยะเวลาเนี่ยมันได้ฟื้นมาแล้วอย่าง ตลาดหุ้นก็ตกเอาตกเอาตกเอา พืชผลทางการเกษตรก็ตกเอาตกเอา ตึกก็ทรุดแต่ไม่รู้กูทำบ่อนก่อน ผมเรียนกับพี่น้องว่า ผมวาดหวังว่า ตัวแทนของคณะสงฆ์ ตัวแทนของแต่ละศาสนา จะได้มาร่วมสร้างให้ประเทศไทยเป็นประเทศไทยสีขาว ร่วมกันเนี่ยนะครับหยุดความชั่วทั้งปวงนี้ เราจะมีพระเอาไว้ทำไมถ้าพระไม่มาหยุดอบายมุขที่มอมเมาคนในชาตินะพี่น้องที่หลาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นหลักนั้นเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะตามใจนักการเมือง ให้เขาไปทำความชั่ว แล้ววันหนึ่ง เมื่อความชั่วมันปรากฏ อย่างที่ผมบอกว่ามันถอนยากมันหยุดยาก ไม่รู้จะทำยังไง พี่น้องลองไปถอนไอ้เสาตอหม้อไอ้โฮปเวลออกก็บอก มันปักคามันประจานในอับอายอยู่ แต่ว่าไอ้นี่นะครับ ถ้าอยากจะถอนก็ต้องเอาเงินไปจ่ายให้มันอีก โง่อยู่แล้วยิ่งโง่หนักเข้าไปใหญ่ ดังนั้นผมเรียนกับพี่น้องเพื่อจะสื่อสารเนี่ยนะครับ ว่าเราจะปล่อยให้ประเทศไทย เป็นประเทศเทากันหรือไม่ เราไม่ห่วงใยคนรุ่นลูกรุ่นหลานของเราแล้วใช่ไหม ขนาดจีนแน่ๆประธานาธิบดีสีบอกเงินจากการพนันพัฒนาประเทศไม่ได้เพราะทำลายความมั่นคง ความมั่นคงคืออะไรคือความมั่นคงของชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน ยังไม่เข้าใจอีกหรือว่าการพนันมันทำลายความมั่นคงและมันทำลายสถาบันหลักของชาติ คนที่มีหน้าที่ เรื่องความมั่นคงนั้น คุณนั่งอมหัวแม่ตีนหรือไงอยากผมอยากจะรู้ เพราะก็เห็นกันอยู่แล้ว ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมไม่ได้บอกว่ามารัฐประหารไม่ต้องมารัฐประหาร แต่คุณต้องรู้ว่า ประเทศนี้กำลังจะถูกสั่นคลอน ในเรื่องความมั่นคง ผู้รักชาติทั้งหลาย มันได้เวลาแล้ว คุณอย่ามาเมื่อสาย อย่ามาแบบเหมือนวันหวยออกแล้วแล้วบอกว่าจะออกเลขอะไรอะ มันมาบอกใบ้เอาวันที่สองอ่ะ ผมเรียนกับพี่น้องว่า เราเนี่ยนะครับยืนอย่างแข็งแรง และวันที่สาม ถ้าเขายืนกรานจะเข้าสภา จากกี่คนก็แล้วแต่ไม่ใช่สาระสำคัญ แต่ถ้าพี่น้องอยู่ที่บ้านทนไม่ได้ค่อยออกมา ถ้าทนได้ก็ทนไป อยู่กับความอดทนมันไป แต่ว่าถ้าทนไม่ได้ ก็เรามาร่วมชำระสะสาง ให้บ้านเมืองมีความสะอาด ให้บ้านเมือง มีความเป็นสีขาวประเทศไทยสีขาว ชำระล้างประเทศไทยสีดำประเทศไทยสีเทาพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มา มะรืนเนี่ยนะครับมาตรการวันพรุ่งนี้ว่ากันขอบพระคุณมากครับพี่น้องที่เคารพ